เอาละก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ครับอยู่กับ Minecraft ในมินิเกม Best War นะครับทุกคน วันนี้เราอยู่กับใครบ้าง ไอ้แก่ไดมอนด์นะครับ
おはようございます
แล้วก็อยู่กับพี่อาเล็กนะครับ
กูอยู่ด้านหลังไอ้เฮีย
แล้วก็อยู่กับไอ้แก่ชิโรอิโนะคุงนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมยังเด็กอยู่เลยเฮ้ย
ซึ่งช่องทุกคนนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ใต้คลิปนี้ให้นะครับ ซึ่งก็ไปสามารถ
เอาแล้วผมอ่ะ
ติดตามกันได้นะครับ แล้วก็มี ซอจูนะครับ เป็นเด็กเด็กเกาะเบาะมาดูนะครับ
เด็กก็บอก
ก็บอก ไม่ให้เกียรติกันเลย
โอ้มากูออกดีล่าลาก่อน
ขี่หัวกูน้ำเหี้ยอะไร
ใจเย็นใจเย็น
กูแรงเกินกูบอกดีละกูเรียน
เรื่องวันนี้นะครับเราจะมาเล่นมินิเกม Best War CV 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 เอ้ยผมไม่ใช่หัวตีนี่หว่าพี่เดมอนเป็นหัวตี
ได้
ยึดแม่ง
แบบอะไรวะเนี่ยอ๋อแบบนี้
ยึดช่องยึดช่อง
ช่องใคร
ช่องสอรี่
โอ้สภาพ ช่องผมมีอะไรบ้างไม่มีอะไร
ผมกันเตียงนะผมกันเตียง
มี ได้มีไอ้นี่ มีอะไรวะ เอ้ยเฮ้ยสีเหลืองมาสีเหลืองมาพี่สีเหลืองมาแล้ว
มันไม่ได้มาฐานแล้วนะ
ไปกันครบทุกคนเลยอย่างนี้แล้วใครจะกันเตียงเลย
มันไปกลางมันไปกลางมันไปกลางกระตากกระตากมันไปกลางแล้วกระตาก
กราบกราบกราบ
โอ้ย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 สีเหลืองมันใช้หมัดลมเมื่อกี้โดนต่อยล่วง
หมัดยางยืด
รูฟุส
โกมุโนมุโน
เฮ้ยระวังชิหลอยระวังไว้ชิหลอยชิหลอยไม่น่าโง่เอ้ยไม่น่าจากเราไปเลย
มัน
เฮ้ยมันตามไปแล้วเฮ้ยเฮ้ยเกินไปเกินไปเฮ้ยมันไม่ตายด้วยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันจะดวงมันทำด้วยอะไรวะ
มีการต่อเตียง
มันตายมันตายมันตาย
เฮ้ย พี่ก็จะตายเหมือนกัน
ผมก็จะตายไปกัน
พี่มาแล้วชิหลอยพี่กันแล้วก็
พี่มีเพชรพี่มีเพชร
มันไปเตียงแล้ว
หลังก็มาหลังก็มา
หลิงก็มี
เรียบร้อยเตียงเหลืองแตกครับ
เฮ้ยเหลืองมาเหลืองมาเหลืองมา
เตียงแดงแตกด้วย
เหลืองไม่โหดเอ้ยเหลืองเออเหลือง
เหลืองมาแล้ว
เฮ้ย
ไม่โหด ไก่ครับไก่สนามไก่สนามครับ
แตกแล้วไอ้เหี้ยเฮ้ย
はいありがとうございます
แตกแล้ว
ให้ ของขวัญวันเกิด
โอไฮโย
おはよう
อาริจิมะใช่ปะ
ไอ้กิม
คิโมจิอิไต
อะไรวะ อะไรวะคำว่าอะไรวะ
มันพูดอะไรวะ
เอ้า
โอ้ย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 นี่ไงไฟบอลจัมไงไฟบอลจัม
อุ้ยเชี่ยตีโคตรไก่
สีแดงใช่ไหม
ปิดสปิดสปิด
เอาเอาเอา
เฮ้ยเตียงแดงแตกอันนี้ว่าไปเก็บแดงกันเตอะโอ้ยเลือดผมโลโล
เอาสิ
รอกันก่อน
เฮลได้มา
มาเซ
รอก่อน
บาเกอร์
รอจนกว่าพวกสองคนนั้นจะตาย
มาเซ
สรุปพวกแม่งก็ไม่ตายกันอะ
มาเซ
ตายแล้วตายหนึ่ง
พี่เล็กรอสปิดรอสปิดรอพี่แมนสปิด
อะไรยังไม่ตายยังไม่ตายใจเย็นนี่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 เอา
รอไอแมนก่อนรอไอแมนก่อน รอ
เอ้า
เอา
เอ้า
อะไรสู่
เก็บไปแล้วเหรอ
เออ ก็เนี่ยมึงตายช้าไงวะ
ไอ้เงี้ยผม
มันลีลากูเป็นวัยรุ่นใจร้อนให้มึงใจเย็น
ใจร้อนเนี่ยเขาเรียกว่าหัวใจของวัยรุ่นนะ
เขาเรียกว่าหัวใจของ
กระเทยไม่ใช่
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
ใจเกเร
ใจเกเร
ใจเกเรเกิดขึ้นในตัวฉัน จะเต้นท่าให้ดูแล้วก็บิดหน้ามา hello
เดี๋ยวเป็นพี่คาสิยะให้ดูเลย
บิดหน้ามา
hello
น่ะเป็นพี่โตด้วยอะรู้สึกใจเกเร
อีซัม เออ
นั่นเขาคือเขาเรียกทั้งพี่เรียกทั้งพ่อ
อ้าวเจงเหลืองแตกไอ้เจงเขียวแตกไอ้เจงน้ำเงินแตก
มึงจะเอาทุกเตียงเลยเหรอ
เดี๋ยวเตียงเขียวนี่เตียงเราไม่ใช่เหรอ
ทุกเตียงเดสกา
ให้เวลาเตียงเราแข็งแกร่งเตียงเราไม่แตกหรอก
ไอเตียงเขียวนี่เตียงเราไม่ใช่เหรอ
โดรา
เฮ้ยผมต้องลาดคิวผม
เอมอน
โดราดาดาดา
ต้องลาดคิวใครได้คิววะ
โอ้
อุ้ยผมได้คิวอ่ะ สปิดนะสปลิตสปิตโต
สปุตโต
ไม่
โมชิวงทีโมชิวง
เออไอ้แก่นี่ไม่สปิด เอ้าทำอะไรวะน่ะ
กูสายิงให้แม่งไม่โดนแล้วก็เสือกโดน
พี่อะค่ะเหมือนฮีโร่บายเลย
เสียงใครอ่ะ
พี่แหละ
เสียงแม่
พี่ไหนมีหลายพี่ อ๋อเสียงพี่อเล็กอ๋อ
ใช่ไม่ใช่
เสียงแม่เล็ก
มา
แม่
เสียงพี่
แม่กูเสีย
เล็กแม่
เล็กเสียงพี่เล็กเสียงพี่เล็ก
เหี้ยอะไรวะ เดี๋ยว
อะไรเล็ก
ลุงลุงลุงเฮ้ย
เล็กบ้านพ่อ
ใครไปอยู่ฐานแดงวะนะ
ไม่รู้
โอ้ยโอ้ยล่วง
ก็น่าจะตัวมันเองนั่นแหละ
เฮ้ยเฮ้ยไม่ได้เราต้องห้ามให้เขาเก็บหมดไม่ได้ไม่ได้
ได้
ไม่ได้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 ตูม
ได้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 
อ้าว
เกลียดเลย
ดู อ้าว
ไอ้ได้คิวอะ
มึงกูได้ขนแกะสีแดงมา6ชุดอะ
มึงใจเย็น
เรามาร้องเพลงกันดีกว่า
สภาเอฟซีพี่แมนก็เป็นคนลาวหนึ่งคน
เธอเข้ามากระชากเสื้อในเราบอกคืนนี้เราต้องลืมไป
แล้วบอกคืนนี้เราต้อง
ชัวร์
การนะ
เฮ้ยเดี๋ยวเรามาร้องเพลงทนกันดีกว่า
ได้ได้
ไม่เอา
พี่ไม่มีลุยวีตองใช่ไหม
มาเดี๋ยวกูร้องเลย
อ่ะ
พี่ไม่มีลุยวิกตองมีแต่ในกันโต นานานาตาน้องพอต้องใช้พี่ราคาคอนโดอยู่กับพี่นั้นมันลำบากนะหรือว่าน้องจะทนอยู่กับพี่ลำบากนะหรือว่าน้องจะทนไม่มีบา
อ้าว
โอ
ลอง
้
อารมณ์ที่ส่งไม่ทันเดี๋ยวกระเป๋าพี่ดีออน
เสียงหลงกันนั่นน่ะ
กับพี่นั้นมันลำบาก
ลัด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 
นอน
ไม่อนุญาตให้ร้านครับไม่อนุญาตให้ร้านครับ
กับพี่ลำบากนะหรือว่าน้องจะทน
ลัดลัดลัดเอาเหี้ย
อุ้ยรอดอุ้ย
เจ็บคออยู่เหมือนกันนะเนี่ย เสียงหลงไปนิด
รอดได้ไงถามใจเธอดู
ไม่นิดหรอกเนี่ยเลยแหละ
ผมไม่น่าทำเทคนิคเลยเมื่อกี้
เขาเรียกว่าการ
เอา
เอาชิคชิค
เอาเหี้ย
ขยายพันธุ์โดยไม่ต้องใช้การสืบพันธุ์
พี่เชื่ออุ้ย อุ้ย
เขาเรียกว่าการขยายพันธุ์แบบการมองหน้าแล้วก็เอากันเลย
ยก
อุ้ย
มองหน้าแล้วเป็น <laughs> มองหน้าแล้วท้อง
มองหน้าก็รู้ใจแล้วมองใจอะไรรู้หน้า
<laughs> รู้หน้าใคร
<laughs> เอ้ยเตียงมันหมดแล้วชิลอยชิลอยเตียงมันหมดแล้วชิลอย
ไปผมได้เลยนะ
สปีดสปีด
พี่ไม่มีลุยวิกตองมีแต่นี่ก่อนโต
ถ้าเมื่อกี้มีตัดขนไก่นะ
ต้องหน้าตาน้องว่าต้องใช้พี่
เมื่อกี้ถ้าไม่ได้ตัด
ขนแกะ
หรือว่าจะไม่มีคนช่วยแก้แล้ว
ต้องแก้บางทีมันเคือง พี่ไม่มีลุยวิกตอง
ไม่แก้หรอกแม่งปล่อยให้มันเครื่องนั่นแหละดีแล้ว
มันทรงเครื่องดีอร่อย
ส่งเครื่องมาไงวะ ไม่ได้ดื้อ
อะไรดื่ม
เฮ้ย
เวลาตาย
เอ้า
สมน้ำหน้า มึงเห็นในแชทไหม แต่กูตายเพราะหลุม แต่กูตายเพราะหลุม
ทำไมพี่ไดมอนด์โง่จังครับ
มึงฆ่าให้ได้แบบกูก่อนดีดอก เสียงตะโกนนั่นมึงชอบใจ
อะไรชิหรอยพี่คอยเชียร์อยู่ชิหรอยตายเร็วๆนะเอ้ยไม่ใช่
เอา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 
พี่ช่วยแล้วชิหรอยชิห
เอาเอา
พอมันมีเงินหนึ่ง
รอยพี่ช่วยแล้วโอ้ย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 ชิหรอยรอดไม่ได้ไปช่วยมันเลยเอาชิหรอยตายเหมือนกันเหรอ
ก็ทำถึงมันหกเจ็ด
น้ำเงินน้ำเงินไปทานน้ำเงินไปทาน
พี่กับรอด ไม่เป็นไรแล้วก็ไปถามน้ำเงินเหมือนกันอ๋อแต่เตียงน้ำเงินแตกแล้วนี่หว่า
ช่างแม่ง
เอ้ยมันตุ้มมันคลื
สปีดสปีดอ้าวเตียงเราแตกไปก็
่ นอ่ะ
แข็งแกร่ง
ไม่เป็น <laughs> เตียงเราแตกไปก็ไม่เป็นไรครับทุกคนเพราะเนื่องจากอะไรรู้ไหมครับทุกคน
เตียงเราแข็งแกร่ง คำพูดประจำ Discord นี้นะครับถ้าหากเล่นเบสวอร์ให้คุณจำไว้นะครับถ้าหากไม่รู้คำนั้นเตียงคุณแตกแบบ 200% นะ
แมน
ฮะ
ไอแมน
มา
กูตายแล้วไอ้เหี้ย
โอ้โห
พี่ไม่เป็นไรพี่เพราะยังไงพี่ก็
เตียงเราแข็งแกร่ง
ที่เราแข็งแกร่งต่อไปแล้วพี่
ก่อนที่มึงจะบอกว่าเตียงเราแข็งแกร่งอะ มึงดูสภาพกูด้วยเป็นวิญญาณไล่ตามหลอกหลอนมึงอยู่เนี่ย กูจะสิงมึง
คุณจะสิง
อุ้ยพี่เล็กสิงผมมาเฮ้ยพี่เล็กจะพาผมโดนตกรอบ
เหมือนคนกลัวผีอะ
เหมือนคนโดนข่มขืนแล้วน่ะนั่นน่ะ
ไม่ใช่กูว่าเหมือนคนดูดยาม่ามาประมาณสัก2 3 5 เมตรอะ
อะไรคือยาม่าพี่
แม่งอะไม่ได้
ไม่ใช่ยาม้ายามายาบ้า
ยาม่าอะไรนะพี่
อย่ามาอย่ามา
ยามา ยาบ้าคือ
อย่า
ยา
ยาที่มัน
มา
ม่า
ดีดอะ ยาที่มันดีดอะขี้กรอบๆอะขี้กรอบๆอะรู้จักปะ
อ๋อที่เวลาเราไปฉีดช่วงเนี้ยนะที่เราต้องฉีด2 เข็มใช่ไหม
ใช่แล้วใช่แล้ว
ไม่ใช่นะซีโนวอก
นั่น
ที่ประยุทธ์มันเอามาให้ฉีดอะไอ้ซัด
ผมฉีดไฟเซอร์ ผมฉีดไฟเซอร์
ที่ไอ้ลุงคนนั้นเอามาให้ฉีด
ใช่
เฮ้ยขยโยนมา
เซ็นเซอร์ให้กูด้วยนะไอ้เหี้ย
แต่เพราะว่าบอกไว้ก่อนนะว่าเพราะว่าเรานั้นไม่ได้ดื่มไม่ได้ดื่ม
อืมอ้า
เราไม่ได้ดื่มพี่ไดมอนด์แค่เสพใช่ไหมพี่ยอมรับมาซะว่าพี่เสพ
ไม่แค่ตู่
ไม่พี่เสพไอ้นี่ไงพี่เสพเกม Minecraft ไงพี่อะไร
ไม่กูเสพโลโซ
อันนั้นเสก
อ๋อ
เสพเสพเสพ
เสกกับเสพมันต่างกันนะพี่เสพก็คือแบบที่พี่ไปเนี่ย อ้าวไม่ต้องไปทุบเตียงละมีคนทุบให้ละ
ฆ่าให้แล้วด้วยอ่ะ
เอาชนะแล้วด้วย
สำเร็จรูปไหม
ไปพี่โดดตกตายเลยพี่อีกคิวหนึ่งผมต้องเป็นของผมแล้วพี่
ชิวจะตาย อย่างโง่
ไม่ เฮ้ยไม่นะ เราต้องไป ขัดขวาง
คือตังที่โน่มันแปะอย่าฆ่ากูนะ
เงียบมาเลย
กูดูแม่งอยู่
มันอยู่ไหนวะ
ก็ใช้เข็มทิศเดียว
ใช้อยู่ใช้อยู่ใช้ใจอยู่
ตายใช่ไหมตาย
ไม่ตายไม่ตาย
เรียก อ๋อ
มันถือ
รู้
มันรอด
ธนู
จะตาย
ได้ไงวะ
แล้วมันถือ
ซะแล้ว
เฮ้ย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 
เอ๊ะ
ไปไหนอ่ะอ๋อไปนู่นเหรอ เข้าใจแล้วเดสกา
ทำอะไรครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ตายเหรอเพื่อน
ตายอะไรตายอะไร
หมายถึงเขาตายไม่ใช่มึง
อ๋อ
เออ
โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องจบภายในเท่านี้นะครับบ๊ายบาย
ยัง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 
เอาช็อต
ก๊อกก๊อกปะละล็อกก๊อกก๊อก
แอนดู
ผมขี้เกียจกันเตียงละกันเตียงเถอะ
เจอ
ทุกคนวันนี้เราจะไม่กันเตียงกันนะทุกคนเราจะปล่อยเตียงโล่งนะดูดีว่าเรายังจะชนะอยู่ไหมหรือถ้าเราไม่กันเตียงแล้วเราชนะอยู่แปลว่าเราโหดมากใช่ไหมทุกคน
โอเค so and I okay I walkie นี่ so and I walkie so and I walkie I walkie นี่ so I walk
มันเป็นเหี้ยอะไรวะ
มันเพ้อพี่มันเพ้อมันเพ้อ
ไม่กำลังร้องเพลงไมเคิลแจ็คสันอยู่ไหม โอเค
ชื่อร้อย สูงชื่อร้อยสูงอีก
so and I walkie
สูงอีก
I walkie
สูงอีก
ไม่รัก
สูงอีก
walkie window
Support me support me support me hey you support do you know support no กระตาก
ดูกระตัก
<laughs> สู้เขาเอาชัยชนะมานะเข้าไว้อดทนมีวินัยเอาชิงเอาชัยมาให้อิ่มแล้ว
อู้จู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 
เออ
กูเกือบตายแล้วไอ้เหี้ย
จูจูชาชา
สู้
เกือบตาย
ปารังกา
สู้ซ่า
กูเห็น
ปารังกี้จูจูจูชูชีชีชี
ซ่าปาตังก้าปาตังกี้ ชูชูชีชีปาตังกี้ปาตังก้า
ตายเกือบตายละ
ไม่ได้ไม่ได้อย่าร้องเพลงนั้นมันต้องร้องเพลง Smooth Criminal
ไดมอนด์เซอร์ซ่าเอาตูดนักกีฬาเซ็กซี่เอ้ยฮะฮะฮะ
ไอแมนตูดเซ็กซี่ไม่ใช่
พี่เพิ่ง
เหี้ยเกือบตก
อ๋อพี่ก็เพิ่งเห็นใช่ไหมของผมอะ
เออใช่กกนสวยมากเนี่ยเป็นรูปลายหมีเลยอะ <laughs> ไม่ <laughs> ไม่ห้ามเลยไม่ห้ามเลย
อู้ เสียขึ้นเต็มเลย
เฮ้ยเตียงมันแตกกันหมดแล้วเราเนี่ยเรานี่แข็งแกร่งเหรอจริงเรานี่แข็งแกร่งจริง
โคตรชอบเลย เออเรานี่แตกยากจริง
เออเราเตียงเราเออหมายถึงเตียงนะเตียงนี่เรานี่แตกยากจริงๆเลย
โอ้ย
ทำไมตอนนั้นไม่มีลังเลลังเหได้ไหมเนี่ย
ๆเออเอาหมายถึงเตียงนะ
เฮ้ยเรือบุกฐานเฮ้ยเฮ้ยเรือบุกฐานแล้วเตียงเราไม่มีคนอยู่แล้วเตียงเราไม่ได้กันอะไรเลยด้วยนะ
ที่มีออก เทกูบา
ฮัลโหล
เ
เตียงแตกฮัลโหล
เอามึงโดนอ่ะ
อ เอจู เลก
ให้เธอเข้ามากระชากหัวใจตั้งแต่ครั้งแรกที่เราได้พบกัน
ชูวับชูวับ
ชวบ ชวบ
อยากอยู่ตรง
อยากหยุดเวลาไว้ตรงนี้หยุดประเดี๋ยวนี้
อ้าวไม่ใช่อยากไม่ได้อยากอันนั้นเหรอพี่
ไม่ใช่ไม่ใช่
แมวแมวแมวเดี๋ยวโดนแบน
อ่ะได้เอาให้โดนแบนไปเลยแล้วกัน
โอเคได้ไปเอาให้มัน
อ่า
ให้เธอเข้ามากระชากเสื้อใจแล้วบอกคืนนี้เราต้องได้
ตายไปข้างหนึ่งกันเลย
ชวับ
ชวบชวบ
อยากมีเพศสัมพันธ์กับเธอต่อไปให้ยาวนาน ชวับ
อาดับ
ชวับ
อาดับ
อยากจับนมเธอข้างนี้แล้วก็ข้างนี้แล้วก็บีบของเธอให้มัน
วับวับ
เธอก็ส่งสัญญาณให้เริ่มได้เลย แต่แล้ว
ชวบ
เท้าของเธอก็ไหลภายในพริบตา
แมน
ฮะ
แมนพี่จะสมมตินะ
อ่า
มันจะมีเสือมีสิงโตมีม้ามีลา
อ่า
แมนว่าตัวไหนมันจะถึงเส้นชัยกว่ากันเพราะ
ลาไปก่อน
โอเค bye bye ครับ
<laughs> อดเล่นอ่ะพี่ก็อดเล่นนะ